สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้ก็มาในช่วงของเทคนิคฮอนนะฮะ มาในเทคนิคของการวาร์ปนะครับผมมาเรามาดูกันว่าเทคนิควาร์ปนั้นมีอะไรที่เรามองข้ามไปนิดนึงนะฮะผมจะสาธิตให้ดูพอดีมีคอมเมนต์น้องคนนึงบอกว่าพี่วาร์ปป้อมมันในคลิปไหนเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แต่น้องคนนึงเขาบอกว่าพี่วาร์ปป้อมมันต่างกันได้หรอระหว่างเวลาในการวาร์ปเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับโดยการยกตัวอย่างการวาร์ปออกมาทั้งหมด นี่เลยผมจะซื้อวาร์ปมาเยอะๆเลยเราจะมาดูกันนะครับว่าวาร์ปนั้นจะแตกต่างกันตรงไหนระหว่างรองเท้าวาร์ปกับวาร์ปธรรมดานะครับผมเรามาดูเรื่องเวลากันก่อนผมจะ slow ให้ดูนะฮะที่สิบวิที่สิบนะครับผมเรามาดูที่ป้อมนอกกันก่อนนะครับป้อมนอกเราเริ่มที่ป้อมนอกกันเลยผมจะวาร์ปนะหนึ่งสองปึ๊บ ดูนะครับ ดูที่วินะครับทั้งหมดใช้เวลาวาร์ปสี่วินะครับ เห็นไหมครับเวลาจะเริ่มถอยหลังเรื่อยๆทั้งหมดก็ใช้เวลาวาร์ปประมาณสี่วินาทีนะครับผม อ่าเราดูกันอีกทีนะครับผมเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคนะผมจะดูอีกทีนะครับ อ่าเราจะดูกันอีกทีนะครับผมกด slow แล้วก็วาร์ปนะครับ ปึ๊บ ใช้เวลาวาร์ปทั้งหมดสี่วินะครับ สี่จุดศูนย์ s เลยนะครับก็คือสี่วินาทีอันนี้คือป้อมนอกนะครับผมใช้เวลาทั้งหมดสี่วินาทีแล้วเราไปดูป้อมกลางนะครับก็คือป้อมตรงนี้ป้อมตรงกลางตรงนี้เราจะ slow ให้ดูนะฮะ พร้อมนะครับลุย อันนั้นสี่วินะครับอันนี้ สามจุดห้า วินะครับเห็นไหม สี่วิกับ สามจุดห้า วิผมจะทำให้ดูนะฮะอ่านอก อันหนึ่งสี่วิ สี่จุด สี่จุดศูนย์ศูนย์ เออ สี่จุดศูนย์ อันที่สอง สามจุดห้า นะครับผม โอเคตามนั้นนะฮะดูกันอีกที ดูนะครับหนึ่งสโลว์ให้ดูหนึ่งสองสามบริงนะครับผมเห็นไหมครับว่า สามจุดห้า นะครับเห็นไหมดูดูดูดีๆครับดูอีกทีนึงสังเกตดีๆนะครับผมจะสโลว์ให้ดูดูที่ตรงนี้นะฮะ นี่ดูที่เมาส์ปึ้งเห็นไหมครับ สามจุดห้า นะครับ ว่าป้อมนี้นะป้อมตรงกลางที่ สามจุดห้า นะครับส่วนป้อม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 นอกเลยป้อมในสุดเลยมาดูนะครับว่าเท่าไหร่ สาม สอง หนึ่ง สามวินะครับผมป้อมที่สาม สามวินะครับ สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะครับผม มา สามจุดศูนย์ นะแล้วป้อมในนี้ล่ะเท่าไหร่นะครับสโลว์ให้ดูปึ๊บ สามจุดศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับ สรุปได้ตามนี้นะฮะก็คือเนี่ยนะครับผมผมจะกด Z ให้ดูป้อมนอกที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับป้อมที่สอง สามจุดห้า ป้อมที่สาม สามจุดศูนย์ นะครับอันนี้ก็คือนับเป็นป้อมที่หนึ่งเนาะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามแล้วกันหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามโอเคนะครับไปเราจะดูตรงกลางกันบ้างว่ามันต่างกันจริงไหมไม่ใช่แค่ป้อมล่างนะครับเป็นทุกป้อมทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้นะฮะไปดูปึ๊บ ดูนะครับปึ้งเท่ากันนะครับก็คือสี่เท่ากันเลยตามนั้นนะครับผม คราวนี้ประเด็นคือแล้วรองเท้าวาร์ปล่ะราคาทั้งหมดของมันคือ สองพันห้าร้อย อ่า สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วมันจะมีความไวต่างกันไหมโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ป้อมนอกนะครับ ผมจะเริ่มที่ป้อมนอกตรงนี้ก่อนเลย ผมจะวาร์ปก่อน ปึ้ง เอ๊ะ มันไม่มีเวลาขึ้น อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมแก้ไขอีกทีนึง ขอแก้งานสักครู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้วิธีอย่างนี้ ในเมื่อมันไม่มีตรงนี้บอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ เห็นไหมครับ เห็นเวลาไหมครับ อ่า ผมจะดูที่เวลานะ เดี๋ยวผมจะวาร์ปให้ดูตอนที่ แปดนาทีสามสิบวินะครับ เจ็ด แปด เก้า ปิ้ง นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ทั้งหมดใช้เวลา สามวินะครับ ตีเฉลี่ยก็คือ สามวิ สามวิก็เท่ากับว่าวาร์ปกลับบ้านนะครับผม เห็นไหม รองเท้าวาร์ปนะครับ จะวาร์ปไวขึ้นนะครับ ไวขึ้นมากเลย ดูกันอีกทีนะครับผม สำหรับวาร์ปธรรมดา อ่า ผมจะเสกอันนี้ออกมาแล้ว slow ให้ดูวาร์ปธรรมดานะครับ ปิ้ง ใช้เวลาทั้งหมด สี่วินะฮะ เห็นไหมครับใช้เวลาทั้งหมด สี่วิ อ่า แต่ว่ารองเท้านะครับ ใช้เวลาทั้งหมด สามวิ อันนี้คือ สาม อ่า สี่วิ เดี๋ยวครับ ผมจะทำให้เห็นภาพโดยชัดเลย ผมจะเสกเบฮิมอสออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ เบ เบอร์เซอร์เกอร์ก็ได้มั้ง เบฮีก็ได้อะ เออ เบฮิมอส โอเค เสกเบฮิมอสออกมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะอัพให้เต็ม เราไปดูกันนะฮะว่าระหว่างวาร์ปธรรมดากับวาร์ปอันนี้อันไหนจะเร็วกว่ากันนะครับผม ผมจะทำให้ดู โอเคนะครับ เรามาไปพร้อมกัน ผมจะเริ่มวาร์ปด้วยรองเท้าก่อน เอ้ยวาร์ปด้วยต่อให้ก่อนเลย วาร์ปด้วยวาร์ปธรรมดาก่อนนะฮะ ปึ๊บ พร้อม ไป ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เราไปดูนะครับว่าใครจะถึงก่อนกันนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ดูนะฮะว่าใครจะถึงก่อนกัน อันนี้อยู่ที่สามวินะครับ เพิ่งจะถึงสามวิ รองเท้าวาร์ปนั้นไปไกลแล้วฮะ โอเคครับ เห็นไหมครับ เห็นเวลาต่างกันไหมครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมครับว่ารองเท้าจะไวกว่านะฮะ นี่ขนาดเบงมอสตัวนี้กดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับว่าจะถึงก่อน ติ๊ก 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 นะครับ เห็นไหมครับ สรุปว่ารองเท้าวาร์ปนั้นวาร์ปได้ไวกว่านะครับผม เข้าใจตรงกันนะ นี่ โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้ รองเท้าวาร์ปนั้นวาร์ปได้ตามอ่าไวกว่านะฮะ creep ก็สามวิเช่นกัน คำบรรยายมันน่าจะมีบอกนะแต่ผมเอาให้ดู นี่ครับ เอ่อ ไม่มีบอกแฮะ อ๋อ นี่ไง ใช้เวลาสามวินะครับผม เวลา channel ก็คือเหมือนเวลาวาร์ปใช้เวลาทั้งหมดสามวินะฮะ เท่ากันเลย เท่ากับการที่เราวาร์ปกลับบ้านด้วยวาร์ปธรรมดานะครับ วาร์ปธรรมดานี่ก็สามวิตอนวาร์ปกลับบ้าน อ่ะฮะ วาร์ป creep ก็สามวินะฮะ สามวิเช่นเดียวกัน ปิง เท่ากันนะครับผม โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ สรุปก็คือ อ่าเราเริ่มกันใหม่ ดูทวนทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมจะไปแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยแล้วกัน ซื้อวาร์ปไปก่อน โอเคครับผม อันนี้คือสี่วิ ป้อมที่หนึ่ง ผมจะนับอันนี้เป็นป้อมที่หนึ่งนะ เอาวาร์ปไปกลางดีกว่า อาจจะเห็นภาพ ป้อมที่หนึ่งใช้เวลาทั้งหมด สี่จุดศูนย์ นะครับ ป้อมหนึ่ง ฮะ ป้อมหนึ่งนะฮะ โอเค เอา เออ สี่จุดศูนย์ นะครับผม ป้อมหนึ่ง ไปดูครับ ปึ้ง เห็นไหมครับว่าเวลาคือ สี่จุดศูนย์ นะฮะ โอเค slow อีกทีนึง เผื่อทุกคนจะไม่ชัดเจน ปึ๊บ วาร์ปปึง สี่จุดศูนย์ นะครับผมโอเคส่วนป้อมที่สองใช้เวลา สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า ป้อมที่สอง ไปดูกันอีกทีครับ slow ไป เห็นไหมครับว่า สามจุดห้า อ่าฮะก็คือสามวิกับอีกนิดนึงนะครับป้อมนี้ก็จะวาร์ปไวกว่าแล้วป้อมในล่ะป้อมในยันป้อมทั้งแบบทั้งส่วนของหมดนี่เลยนะครับทั้งหมดของป้อมที่เรามีนะครับวาร์ปสามวินะครับผม นะครับอันดับที่สาม ผมเอาเป็นศูนย์ สามจุดศูนย์โอเคนะครับไปดูกันอีกที ปึ๊บ ปิง สามจุดศูนย์ นะฮะ ตามนั้นคือเวลานิดนึงอ่ะมันจะเคลื่อนเคลื่อนแต่ตรงๆก็คือ สามจุดศูนย์ นะครับส่วนรองเท้านะครับ เรามาจะดูกันช้าๆนะครับผมก็คือเฉลี่ยต่างกันไม่เท่าไหร่หรอกฮะโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อวาร์ปอันนี้ให้ดูอีกที ส่วนรองเท้าก็คือสามวิรองเท้า รองเท้าสามวินะครับสามวิโอเค มาดูกันใหม่อีกทีนะฮะผมจะให้รองเท้าวาร์ปที่บ้านก่อน ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งดูนะครับว่ามันจะลงพร้อมกันใกล้เคียงกันแค่ไหนนะครับเห็นไหมครับว่ารองเท้ากดก่อนนิดนึงนะครับมันก็เลยคลาดเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าสรุปโดยรวมก็คือสามวินาทีนะครับไม่ต่างกันมากดูนะครับ ปึ้งปึ้งปึ้งอ่ารองเท้ากดก่อนนิดเดียวนะครับผมก็เลยเท่ากับว่ามันเป็นสามวินั่นแหละเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคดูอีกทีนะฮะรองเท้าวับอันนี้วับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับนิดนึงเคลื่อนเคลื่อนนิดนึงเวลาต่างกันประมาณเสี้ยววินะครับดูนะครับอันนี้ปึ๊บปึ๊บผมจะลากไปเลย เห็นไหมครับสรุปก็คือประมาณสามวินาทีแหละครับรองเท้าวาร์ปทุกที่สามวินะฮะส่วนวาร์ปนี้ก็ตามนี้เลยครับผมที่ผมบอกไว้ป้อมที่หนึ่ง สี่จุดศูนย์ ป้อมที่สอง สามจุดห้า ป้อมที่สาม สามนะครับผมโอเคสำหรับวาร์ปก็คงจะจบลงเท่านี้แหละฮะใครมีเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะอย่าอย่าอย่าหลงแบบเออมันมันจะมีจังหวะนิดนึงอ่ะอันนี้ก็คือสี่วิเพิ่มไปหนึ่งวินี่ปาฏิหาริย์การตายได้เลยนะสมมติว่าเราจะโดนฆ่าเนี่ยหนึ่งวิก็เป็นปาฏิหาริย์นะครับจริงๆโอเคครับผมเอาไว้แค่นี้เนาะสำหรับเทคนิคนี้ก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยหรือน้อยก็มากนะครับ <laughs> ตามนั้นแหละครับผมบ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายซิกแลต thank you for watching ครับโชคดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แฟนเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผมไปแล้ว